สุราษฎร์ธานีเราตอนนี้นะครับที่ผมได้ลงพื้นที่และประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมามีอยู่หนึ่งปัญหานะครับที่สร้างความกังวลใจให้กับพี่น้องคนสุราษฎร์ธานีก็คือในบ้านเราเนี่ยมีผู้ติดสารเสพติดนะครับเป็นจำนวนมากจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับผู้ติดสารเสพติดและก็มีโอกาสที่จะก่อพฤติกรรมความรุนแรงก้าวร้าวนะครับมีอยู่เกือบพันคนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอบจ.นะครับถ้าเกิดผมได้เป็นนายกอบจ.นายกหม้อของพี่น้องประชาชนสิ่งเหล่านี้ผมจะให้ความสำคัญเพราะผมถือว่าเป็นการสร้างความกังวลใจ คนในบ้านเราไม่อุ่นใจในชุมชนถ้ามีคนประเภทนี้อยู่นะครับแล้วก็พ่อแม่เองก็กังวลใจก็เกิดความเครียดนะครับคนที่เสพยาเสพติดคนติดยาเสพติดต้องมีที่รักษาในสุราษฎร์ธานีนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในสุราษฎร์ธานีเราต้องมีศักยภาพรองรับในการรักษาผู้ติดยาเสพติดได้กระทรวงสาธารณสุขก็มีภารกิจหนึ่งกระทรวงมหาดไทยทุกๆกระทรวงมีภารกิจและทุกแห่งทุกคนนะครับตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ตั้งแต่ระดับชุมชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านมีการคัดกรองมีการจัดการแต่ว่าการจัดการทุกอย่างนะครับขาดการเชื่อมต่อขาดหน่วยงานที่คอยสนับสนุนนะครับผมคิดว่าอบจ.นะครับเห็นความสำคัญปัญหานี้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราจะมีนโยบายในการที่จะประสานงานสนับสนุนให้การรักษาผู้ติดยาเสพติดครบวงจรและรักษาให้ได้ในสุราษฎร์ธานีนะครับเริ่มต้นจากมีการอาจจะอุดหนุนให้กับโรงพยาบาลอำเภอในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเซมุมเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพระแสงโรงพยาบาลดอนซักโรงพยาบาลท่าชนะโรงพยาบาลพนมให้มีอาคารในการรักษาผู้ติดยาเสพติดนะครับซึ่งตรงนี้จะสามารถรองรับผู้ติดยาเสพติดแต่ละโรงพยาบาลได้ประมาณ 30-50 คนของทุกแห่งเซมุมเมืองนะครับตรงกลางเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับของถาโรงช้างมีอยู่ประมาณรองรับได้ประมาณ30 คนเพิ่มศักยภาพอีกเซมุมเมืองครับอุดหนุนเข้าไปนะครับให้เขามีการจัดบริการมีอาคารรักษาผู้ป่วยติดยาเสพติดหลังจากนั้นนะครับก็มีการสนับสนุนนะครับให้การรักษาระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นกองบิน7ไม่ว่าจะเป็นคาวิภาวดีรังสิตไม่ว่าจะเป็นกองร้อยอซอซึ่งเขามีศักยภาพสูงในการรักษาระยะยาวอบจ.ก็มีหน้าที่ในการอุดหนุนงบประมาณให้ถูกแห้งนะครับสามารถเปิดให้บริการในวันที่มากขึ้นครอบคลุมวันที่มากขึ้นพี่น้องลองคิดดูครับถ้ามีคนติดยาเสพติดขึ้นมาคนนึงพ่อแม่ก็ยากให้รักษาคนในชุมชนก็ยากให้รักษาเราก็ส่งเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก่อนถ้าเกิดมีความรุนแรงนะครับประมาณ15วันหลังจาก15วันนะครับเข้ากลับไปอยู่ตามโรงพยาบาลอำเภอเซมุมเมืองแค่ผมว่าอี30วันหลังจาก30วันเขาเข้าขายบำบัดรักษาระยะยาวอี4เดือนของขายกองบิน7กองร้อยอซอและก็กองขายวิภาวดี ทั้งหมดในกระบวนการรักษาอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า5 เดือน สิ่งเหล่านี้นะครับสามารถรักษาให้เขาหายได้จากการติดยาเสพติด เราสามารถคืนคนดีสู่สังคมได้และพอเราคืนคนดีเข้าสังคมนะครับผมเชื่อนะครับว่าทุกชุมชนจะเกิดความอุ่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวน้องบ่าวนั้นผีบ่าวนั้นที่มาเดินบ้านเราที่เรากังวลเรากลัวอยู่ คนเหล่านี้สามารถหายได้และก็กลับมาเป็นคนดีสู่สังคม สร้างความอุ่นใจให้กับพ่อแม่สร้างความอุ่นใจให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน สร้างความอุ่นใจให้กับชุมชนทุกแห่งได้ครับ คนติดยาเสพติดที่สุราษฎร์ธานีต้องมีที่รักษาที่ให้ได้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี สิ่งนี้นายกหม้อเห็นความสำคัญครับ นายกหม้อจะทำให้กับพี่น้องประชาชนครับ
สุราษฎร์เราเมืองคนดี ศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำทุกสิ่ง ชายหญิงเชื่อหมอสักครั้ง เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ นายกอบจ.
เข้าคูหากาเบอร์5สร้างคุณภาพชีวิตพลิกฟื้นเศรษฐกิจฐานราก เปลี่ยนสุราษฎร์ธานีสู่ชีวิตที่ดีกว่า